สวัสดีครับ ในบทที่แล้วนะครับ เราทำ เอ พี ไอ กันไปบ้างนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีพวก login อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ในบทนี้เนี่ยผมก็จะมา intro การสร้าง Login เอ พี ไอ ขึ้นมาง่ายๆนะครับ โดยที่แบบเราทำเองจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เราจะใช้การ save password ลง Database นะครับ ย้ำนะครับ ด้วยการใช้ bcrypt นะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ใช้กันแพร่หลายในปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็มีการทำ JWT อะไรอย่างนี้ด้วยในบทนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมี library สาม ตัวที่เราจะใช้นะครับ ก็คือมี Sequelize นะครับ แล้วก็จะมี bcrypt นะครับ ซึ่งตัว bcrypt เนี่ยที่เราจะใช้กันก็คือ เราจะใช้ตัวที่เป็น bcrypt dot js นะครับ ซึ่งมันจะ compat กับเบราว์เซอร์ด้วยนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็เร็วกว่า แต่ว่าอาจจะไม่ compat กับเบราว์เซอร์นะครับ ก็ตัวนี้ก็มี limitation นะครับ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ไบต์นะครับ หรือว่าประมาณ สิบแปด character นะครับ ถ้าตก character ละสี่ ไบต์นะครับ พอ hash เสร็จแล้วเนี่ยจะได้ หกสิบ character นะครับ ไม่ต้องสนใจมากก็ได้นะครับสำหรับคนที่ดูแล้วงงนะครับ แต่ว่าก็ถ้าจะเอาไปใช้จริงก็ควรจะตั้งใจอ่านนะครับ สุดท้ายเราก็จะมีใช้ JWT ด้วยนะครับ เป็นเมื่อล็อกอินแล้วก็จะได้ JWT กลับมา แล้วก็ JWT ตัวนี้ไปเช็คใน header เพื่อดึง user profile กลับมานะครับ ในบทนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะไปสร้าง project ใหม่กันนะครับ ก็คือเข้าไปที่ terminal แล้วครับ ก็ run npx create next app latest เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า next login แล้วกัน ก็เข้าไปใน project นะครับ แล้วก็เราก็จะลงแพ็กเกจกันนะครับ ก็คือ Sequelize แล้วก็มี m SQLite สาม นะครับสำหรับคนที่จะใช้อย่างอื่น ถ้าเครื่องมี Database อยู่ก็ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะเลือกอันไหนนะครับ แล้วก็จะลง bcrypt.js นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะลง JSON Web Token นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ทั้งหมดที่เราใช้บทนี้ ต่อไปที่เราจะใช้กันก็คือไปที่ Sequelize นะครับ แล้วก็ไปที่ Migration เราใช้ ซี แอล ไอ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น Save Dev นะครับ เพราะจะใช้แค่บนเครื่องเรา แต่ตัวซอฟต์แวร์จริงๆ เราไม่ได้ depend กับตัวนี้นะครับ ก็ copy มานะครับ ก็ paste นะครับ ก็จะมี Sequelize ซี แอล ไอ เกิดขึ้นนะครับ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ เราก็จะรันคำสั่งนี้นะครับ Sequelize ซี แอล ไอ init นะครับ เพื่อที่จะ init พวกโฟลเดอร์ต่างๆของ Sequelize ขึ้นนะครับ ก็รันปุ๊บ เราก็จะได้ตามนี้นะครับ พอเราเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งต่อไปที่เราจะทำคือเราต้องไปแก้ config นะครับ เราก็ไปแก้ config ให้ตรงกับที่เราต้องใช้นะครับบนเครื่องนะครับสำหรับใครที่ใช้ Sequelize เหมือนผมก็ต้องแก้แบบนี้นะครับ ไปดูที่ config json นะครับ ที่นี่ เสร็จปุ๊บก็แก้ MySQL นะครับ เป็น SQLite อย่างนี้นะครับ แล้วก็ host นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น db slash ไปก๊อปชื่อนี้มา .sqlite อย่างนี้นะครับ ซึ่ง db ตัวนี้นะครับ เราก็จะไปสร้างโฟลเดอร์มาให้อันหนึ่งชื่อว่า db นะครับ พอสร้างเสร็จแล้วเนี่ย ตรง git ignore นะครับ ผมก็จะ ignore มันทิ้ง เพราะมันเป็นไฟล์ที่ มันเป็นโฟลเดอร์ที่ไว้เก็บไฟล์ SQLite นะครับ เราไม่อยาก commit ขึ้น Git นะครับ สิ่งต่อมาที่เราจะทำกันก็คือ เราก็จะมาที่นี่นะครับ เราก็จะ generate user table หนึ่งอันนะครับ ตามตามที่เขาทำ demo ขึ้นมาให้เลยนะครับ เนี่ย generate ชื่อ user นะครับ แล้วก็มี first name last name email แต่ที่เราจะเพิ่มอย่างหนึ่งคือ เราจะเพิ่ม S Q L เอ้ย เพิ่มตัว encrypted password แบบนี้นะครับ เป็น string นะครับ กด enter ปุ๊บ มันจะสร้าง migration ให้หนึ่งไฟล์นะครับ ซึ่งใน migration เนี่ย ก็จะมี encrypted password ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วพวกเนี่ย เราอาจจะต้องมาเพิ่มพวก allow null เป็น false อะไรพวกนี้ลงไปด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เพิ่มนะครับ ก็ต้องไปนั่งอ่าน option กันนะครับ ก็ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆ เพื่อที่ให้ migration ของ database เราถูกต้องนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะทำกันก็คือไปที่ index นะครับ ที่ index เนี่ยเราก็จะแก้ไขตรงนี้นิดนึงก็คือ db user เท่ากับ require จุด slash user นะครับ แล้วเราก็จะไปเอาตัวนี้มานะครับ ดูให้ถูกที่นะครับ โยน Sequelize เข้าไป แล้วก็โยน data type เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะ remove ไฟล์นี้ ตรงนี้ทิ้งไปหมดเลย fs เนี่ยเราไม่ใช้นะครับ เราจะเหลือแค่นี้ เสร็จปุ๊บ ก็คิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ เราก็จะมา migrate database กันก็คือ npx sequelize C L I นะครับ แล้วก็ db migrate โอเค migrate ผ่านนะครับ เมื่อเรา migrate ผ่านแล้วนะครับ เราก็จะรัน node เปล่าๆขึ้นมา แล้วก็ลองเอามาใช้ดู เอาตัวนี้มาใช้ดูเปล่าๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็น db เท่ากับ require จุด slash models แบบนี้เราจะได้มาลองพิมพ์ db ขึ้นมาเนี่ย สังเกตว่าจะมี user อยู่นะครับ คราวนี้ผมบอกว่า u เท่ากับ db user build นะครับ build user หนึ่งคนนะครับ โดยที่มีอีเมลเป็น sama at gmail com ผมมี db เป็นมี user หนึ่งคน build ขึ้นมาเฉยๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ save ต่อไปก็จะสั่ง save ก็คือ await u save นะครับ ก็คือต้องรอมันแล้วก็ save เพราะมันเป็น promise นะครับ คราวนี้เข้าไปใน database ละนะครับ แต่ว่ายังไม่มี encrypted password เราจะมาทำ field นี้กันนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะครับ เราก็จะกลับมาที่นี่ครับ ไปดูที่ bcrypt ที่ bcrypt เนี่ยวิธีการใช้ก็คือเขาบอกให้ require นะครับ แล้วก็จะไป require ที่ user ครับทำตามอันนี้นะครับ มีมี bcrypt ละ คอมเมนต์นี่ผมไม่เอาเกะกะ สิ่งต่อไปที่ผมจะทำกันผมขึ้นมาผมจะสร้างฟังก์ชันชื่อ set password นะครับ โดยที่รับ password กับ password confirmation เข้ามานะครับ โดยที่ถ้า password ไม่เท่ากับ password confirmation เนี่ย ผมจะให้มันเป็น error ถ้ามัน match ผมก็จะมาทำต่อนะครับ วิธีการทำต่อของผมก็คือเลื่อนลงมาดูนะครับ วิธีการใช้ของเขาบอกว่าให้ gen salt มาหนึ่งตัวนะครับ salt sink ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น constant salt เท่ากับ gen มา สิบ นะครับ สิบ น่าจะเป็น difficulty นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะ gen hash ขึ้นมา ก็จะเป็น constant hash นะครับ เราจะได้ hash มาตัวหนึ่ง แต่ว่าแทนที่เราจะ gen จากคำนี้นะครับ เราจะ gen จากคำว่า password โดยที่ใช้ salt ด้วยนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะบอกว่า this dot encrypted password เนี่ย เท่ากับ hash นะครับ เดี๋ยวเราลอง log ออกมาดูกัน log salt กับ log hash ออกมาดูนะครับ อันนี้ผมกด control C ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ run node ใหม่ เมื่อ run ใหม่เสร็จแล้วผมก็จะกลับไปที่ require นะครับ require เสร็จปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น bcrypt is not defined ลืมใส่ constant นำหน้านะครับ เอาใหม่ node require ละ คราวนี้ require ได้แล้วนะครับ ต่อมาสิ่งที่ผมจะทำกันคือผมจะเอา user คนแรกที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้เนี่ยมา set password ก็จะเป็น u เท่ากับ await db user find one เอาคนแรกออกมาเลยใน database ไม่สนใจเป็นใคร แต่ใน database เรามีคนเดียวอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมเมื่อกี้เราสร้างไปแค่คนเดียว ก็จะได้คนเมื่อกี้ขึ้นมานะครับ คราวนี้ผมบอกว่า db user set password ไม่ใช่สิ u set password โทษทีครับ ก็คือเอา u คนที่เราดึงมาเมื่อกี้นี้นะครับ มารันฟังก์ชัน set password แล้วก็โยน hello เข้าไปสองอันนะครับ โยนเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะสังเกตว่ามันจะได้ salt มาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง salt ตัวเนี้ยก็เข้าไปอยู่ใน hash ด้วยนะครับ แล้วข้างหลังตัวเนี้ยก็จะเป็น password ที่ถูก hash แล้ว ซึ่งเราโยน hello เข้าไป ถ้าเราโยน hello เข้าไปอีกทีหนึ่งสังเกตมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย มันจะไม่มีวันเหมือนกันนะครับ โยนเข้าไปกี่ทีมันก็จะไม่มีวันเหมือนกัน ทางที่ password เหมือนเดิมตลอดนะครับทำให้เขาไปทำ table เพื่อที่จะมาหาว่าคำคำนี้คือ hello เนี่ยทำได้ยากมากนะครับว่าจะ crack แบบว่าจะ reverse ตัวนี้กลับไปเนี่ยเป็นการอะไรที่ทำยากนะครับ ใครที่สนใจผมมี YouTube อธิบายอยู่ ลองไป search SaKKo แล้วก็ password ดูนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะสั่ง await u save นะครับ มันก็จะเซฟค่าเข้าไปนะครับ ซึ่งค่าตัวนี้เนี่ย มันคือ password ที่เป็น hello นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำตัวเช็คนะครับ เราทำแค่ฟังก์ชัน set password ต่อไปเนี่ยเราจะทำฟังก์ชัน set เอ้ย check password นะครับ ก็คือ valid password นะครับ รับ password มาหนึ่งตัวนะครับ วิธีการทำของคือเราจะ return อะไรกลับไปว่าเป็น true false ถ้า password ตัวเนี้ยที่โยนเข้ามาในฟังก์ชันเนี่ยถูก เราจะ return true ถ้าผิดเราจะ return false นะครับ วิธีการทำก็คือเราไปดูที่ตัวนี้นะครับ วิธีการเช็ค เขาบอกให้ใช้ compare sync แล้วก็โยน key ที่อยากเช็คกับ hash เข้าไปนะครับ ก็ copy มานะครับ แล้วก็โยน password นะครับ คราวนี้กลับมาดูที่นี่ แล้วเราลอง call ใหม่ เราก็จะได้กลับมานะครับ แต่ว่าถ้าเราส่ง JWT ที่ผิดเข้าไปล่ะ สมมติผมลบตัว Q ออกไปตัวหนึ่ง ส่งเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้น error ห้าร้อย นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องไปนั่งหากันเองนะครับ ก็เราจะเขียน handle กันยังไงนะครับ อันนี้มัน syntax error แล้ว มัน pass payload ไม่ได้นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเราลองลบตัวสุดท้ายออก ลบตัว C ออกเนี่ย กด send ปุ๊บ error มันก็จะเปลี่ยน เนี่ย มันก็จะบอกว่า signature ผิดครับ มันมีหลายแบบนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไป handle กันนะครับ คราวนี้เรารู้ได้ไงมันมัน work นะครับ ทั้งหมดเนี่ยทำไมเรารู้ว่าไอ้ user คนที่หนึ่งเนี่ยมัน work ชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมไปลองสร้าง user อีกคนหนึ่งขึ้นมาให้ดูนะครับ เปิดแท็บใหม่ node นะครับ แล้วก็ไป require model มานะครับ แล้วก็บอกว่า u เท่ากับ db user build email นะครับ เป็นสักหนึ่ง at gmail com แล้วก็ u set password เป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ อันนี้คือคนที่สองนะครับ แล้วก็ u save await เรียบร้อยนะครับ มีอีกคนหนึ่งเข้ามาละนะครับ password เป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม คราวนี้ผมก็เปลี่ยนSaKko sama หนึ่ง อันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม นะครับ กด call ปุ๊บ ก็จะได้ JWT อีกตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งตัวนี้เนี่ย ถ้าเราเอาไปใช้ใน me ปุ๊บ กด send เราก็จะได้คนที่สองมานะครับ ซึ่งทุกๆ ครั้งเนี่ย JWT ตัวเนี้ยมันจะคอยบอกว่า user คนที่กดเข้ามาเนี่ยเป็นใคร ปัญหาที่เราจะเจอต่อไปก็คือ JWT ตัวนี้เนี่ยมันไม่มีวันหมดอายุนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปอ่าน doc นะครับ ว่าจะทำยังไงให้มันหมดอายุนะครับ ใน JSON Web Token เนี่ยมันก็จะมีพวก expiry นะครับ ลอง search คำว่า exp colon ดูนะครับ มันก็จะมีตัวเนี่ย expiry นะครับ ถ้ามันเกินเวลานี้นะครับ มันก็จะ มันก็จะ throw error ออกมาให้นะครับ หรือว่าจะเพิ่ม state เข้าไปก็ได้นะครับ เป็น auth token อะไรก็ตามซ่อนอยู่ใน JWT payload อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือเรามา override ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แทนที่จะส่งแค่ ID หรือจะไม่ส่ง ID ก็ได้นะครับ ไปเพิ่มคอลัมน์ใหม่ชื่อว่า auth token ก็ได้นะครับ ซึ่ง auth token ตัวนี้เปลี่ยนทุกครั้งที่มีการล็อกอินใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็บทนี้เนี่ยเป็น tutorial นะครับสำหรับการทำล็อกอินในเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่หัดเขียนตรงนี้นะครับ ก็เมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เอาไป copy paste ใช้กับที่ project ไหนก็ได้นะครับ ก็ตั้งใจเขียนให้ดีทีเดียวก็จะได้จบกันไปนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ